สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการลบลายน้ำนะคะ จากภาพที่เราบันทึกมานะคะ จะมีวิธีการลบยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าจอนะคะ หน้าจอหลักของเราใน iPad นะคะ ก็จะเห็นโปรแกรมนะคะ Chrome นะคะ ที่ใช้ในการค้นหานะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะขึ้นมานะคะ ให้เราค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่าภาพการ์ตูนน่ารักนะคะ ก็จะขึ้นมาหลายภาพนะคะ ภาพการ์ตูนของเรานะคะ อาจจะสังเกตว่าจะมีภาพที่เราต้องการ อาจจะเป็นภาพที่เราต้องการนะคะ เป็นภาพที่มีลายน้ำนะคะ จะเลือกภาพหมูนะคะ ภาพนี้ที่มีลายน้ำนะคะ ให้เรากดบันทึกนะคะ คลิกขวา คลิกนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็กดบันทึกภาพนะคะ ภาพของเราก็จะไปบันทึกที่ไฟล์รูปภาพนะคะ ทีนี้นะคะ มาเข้าสู่โปรแกรมนะคะ เราจะพิมพ์คำว่า watermark remover นะคะ ที่ก็พิมพ์ไว้แล้วมันขึ้นมาแล้ว ก็กดเข้าไปนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะเห็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะ watermark remover เราก็กดเข้าไป โปรแกรมนะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็มีคำว่าอัปโหลดรูปภาพ ให้เรากดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ กดคลิกเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านบนนะคะ จะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็เขียนคำว่าอัปโหลดรูปภาพ แล้วก็กดเข้าไป ทีนี้ก็เลือกตรงที่ภาพที่เราบันทึกไว้นะคะ ของครูอยู่ที่คลังรูปภาพค่ะ กดคลิกเข้าไป ก็จะเห็นเป็นภาพหมูที่เราบันทึกเข้าไป แล้วก็กดคลิก แล้วก็เสร็จสิ้น ทีนี้รอประมวลผลภาพนะคะ รอสักครู่นะคะ ภาพก็จะมาด้านซ้ายมือจะเป็นภาพต้นฉบับที่มีลายน้ำนะคะ ส่วนภาพขวามือจะเป็นภาพตัวอย่างที่ลบลายน้ำแล้วนะคะ ทีนี้ให้เรากดดาวน์โหลดรูปภาพได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูที่ดาวน์โหลดนะคะ เปิดในดาวน์โหลด สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนของเราได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะหาวิธีการลบลายน้ำอยู่นะคะ